สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพามาดูดินนะคะที่จะปลูกต้นไม้นะคะแต่ตอนนี้ดิน คือ ไม่มีสารอาหารนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงดินกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปรับปรุงดินตรงนี้สำหรับปลูกต้นไม้ยังไงกันค่ะ ค่ะเมื่อเรา ขุดหลุมมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงคุณภาพดินของเรานะคะเราก็ขุดหลุมอย่างนี้ก่อน เมื่อขุดเราเป็นหลุมแบบนี้นะคะเราก็ เอาเศษ นี่นะคะ เศษหญ้าเศษ ใบไม้แห้งอะไรก็ได้ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงหลุมไปเลย มีอะไรก็ใส่ลงหลุมไปเลยนะคะนี่ แล้วก็เรามีเศษ นี่นะคะ กล้วยเราก็ใส่ไปเลย อันนี้ของเหลือๆจากในครัวเราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้เป็น เศษผลไม้ใบเศษอะไรอ่ะ ผักเก่าๆนะคะแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่อย่างอื่นต่อกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ใบไม้แห้งผักสดอะไรของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ ใส่นี่ค่ะอันนี้ก็คือ รำขาวนะคะ โรยลงไปเลย โรยค่ะ รำขาวโรย ประมาณ กะเอานะคะ สามกำมือ อันนี้คือตามด้วยนี้ค่ะปุ๋ยคอกค่ะใส่ลงไปเลย ปุ๋ยคอกก็ใส่ไปเลยหนึ่งกระแป๋งคือถ้ามีมากก็ใส่มากก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ใส่ใส่ลงไปเลย พอเราใส่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็ ขุดดินกลบค่ะ ดินตรงนี้มัน ไม่มีสารอาหารนะคะเราก็ ขุดดินกลบเลยค่ะ กลบให้มิดหมดเลย หมาวิ่งชนค่ะ โอ้ โอเค ทำต่อนะคะ กบนะคะ ประกบแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไปเลย รดน้ำให้หมดเลยนะคะ พอรดน้ำเรียบร้อยก็ให้ชุ่มๆเลยนะคะสองเดือนที่ตรงนี้ก็จะ อุดมสมบูรณ์ปลูกผักปลูกอะไรได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ